ครับ สวัสดีครับ ก็ถึงบทสุดท้ายของ CALCULUS 2 ในช่วง midterm นะครับ ก็คือบทที่ 3 ก็คือเรื่องปริภูมิ 3 มิติ ซึ่งในนี้เนี่ยจะกล่าวถึงจุดระนาบแล้วก็เส้นตรงนะครับ แล้วก็ซึ่งแน่นอนว่าส่วนสำคัญก็คือเวกเตอร์นะครับ ก็ทบทวนนิดนึงนะครับ ก็คือเรื่องการ dot และการ cross ของเจ้าเวกเตอร์นะครับ ก็คือเราทราบว่า u dot กับ v เนี่ย มันเป็น0ก็ต่อเมื่อ u เนี่ยตั้งฉากกับ v นะครับ แล้วก็สูตรนี้ก็เป็นสูตรที่สำคัญคือ u dot v เท่ากับขนาดของ u คูณขนาดของ v แล้วก็คูณกับ cos theta นะครับ เมื่อ theta คือมุมระหว่าง u กับ v นะครับu cross v เนี่ย อันนี้อย่าสับสนกับ u dot เนาะ u dot เนี่ยจะเป็นสเกลาแต่ u cross เนี่ย u cross v จะเป็นเวกเตอร์นะครับ ซึ่งเป็นเวกเตอร์ที่ตั้งฉากกับ u และ v ด้วยนะครับ ซึ่งก็มีวิธีการคิดนะครับ โดยใช้เมทริกซ์มาช่วยได้นะครับ ก็ โดยขนาดมันก็คือ u cross v จะเป็นขนาด u คูณขนาด v คูณกับ sin เซตานะครับ โอเค ทีนี้เรามาทบทวนกันเรื่อง บทนี้เดี๋ยวจะคลิปนี้เนี่ยจะพูดถึงเรื่องเส้นตรงกับระนาบนะครับ โดยจะพูดแค่ว่า สมการเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะพาทำโจทย์ปัญหานะครับ ก็เส้นตรงเนี่ย ก็คือเป็นเส้นที่ผ่านจุด P0 ใช่ไหมแล้วก็จะต้องมีเวกเตอร์ที่บอกทิศทางก็คือเวกเตอร์ a นั่นเอง ก็คือเราจินตนาการว่า ส่วนประกอบสำคัญในการจะเป็นเส้นตรงได้เนี่ยหนึ่งคือเราจะต้องมีจุดจุดหนึ่งที่อยู่บนเส้นตรงนั้น และเราต้องมี บอกว่าเส้นตรงเนี่ยชี้ไปทางไหน ก็คือมี P0 แล้วก็มี A นั่นเองนะครับ ก็คือจุดที่เส้นตรงผ่านแล้วก็เวกเตอร์ที่ใช้บอกทิศทาง ซึ่งเราสามารถ derive สมการได้ตามภาพนี้นะครับ ก็คือ จุด P ใดๆที่อยู่บนเส้นเนี่ย P0 P เนี่ยจะเท่ากับค่าคงที่สักค่าหนึ่งคูณกับเวกเตอร์ A นะครับ หรือก็คือ derive มาเรื่อยๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ซึ่งสมการที่สำคัญจะมีทั้งหมด 3 รูปแบบก็คือ 1 สมการเวกเตอร์ คือเกิดจากที่ จุดใดๆเนี่ยเท่ากับจุดอ้างอิงบวกกับ t คูณกับเวกเตอร์ a นะครับ แล้วก็สมการอิงตัวแปรเสริม ซึ่งก็คือเกิดจากการ derive ตัวนี้เข้ามานะครับ แล้วก็เขียนเป็นทีละพิกัด แล้วก็ในกรณีที่ a b c เนี่ยมันไม่ใช่0เราก็อาจจะย้ายข้างให้ตัว t เนี่ยอยู่ข้างหนึ่งของสมการแล้วเราก็เลยได้ว่ามันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ทีนี้จริงๆแล้วอาจจะลืมเขียนไปนิดนึงว่าถ้าเกิดว่ามีตัวใดตัวหนึ่งเป็น0ล่ะ เราจะทำยังไงดี ถ้ามีตัวใดตัวหนึ่งเป็น0เช่นถ้า c เป็น0นะครับเราก็อาจจะเขียนได้เลยว่า ก็สมมุติในกรณีที่ c เป็น0นะครับ เดี๋ยวขอเขียนไว้ตรงนี้แล้วกัน ถ้า c สมมุตินะ ถ้า c เป็น0เราอาจจะเขียนลดรูปเนี่ยอาจจะเหลือเขียนแค่ว่า x ลบ x 0นะครับ ส่วนด้วย a เท่ากับ y ลบ y 0ส่วนด้วย b เท่ากับ t แล้วก็แยกออกมาเลยว่า z เนี่ยเท่ากับ z 0นะครับ นะก็คืออันไหนที่มันเป็นศูนย์เนี่ยเราก็แยกออกมาเลยข้างนอกเลยครับว่าก็ไม่ต้องสนใจมันมากก็แยกออกมาเลย แล้วก็ตัวที่เหลือที่เขียนเป็นเศษส่วนได้แล้วก็เขียนไปนะครับ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ สิ่งที่ต้องแยกให้ออกก็คือพวกเวลาเรามีชื่ออะไรนะฮะมีสมการเวกเตอร์ สมการอิงตัวแปรเสริมสมการสมมาตรต้องอัตโนมัติมาในหัวนะว่ามันหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ซึ่งเดี๋ยวโจทย์จะถามว่าให้เขียนในฟอร์มนี้ฟอร์มนี้ฟอร์มนี้เราจะได้เขียนได้นะครับ อีกอันนึงก็คือเรื่องระนาบนะครับระนาบเนี่ย ส่วนประกอบสำคัญมี 2 อย่าง 1 คือจุดบนระนาบเหมือนเรื่องเส้นตรงเลย กับอีกอันนึงคือเวกเตอร์ตั้งฉากนะครับ คือถ้าเรามีเวกเตอร์ตั้งฉากกับจุดบนระนาบเนี่ยมันจะสามารถอธิบายระนาบได้แบบเดียวเลยแบบว่าเป็นลักษณะเฉพาะเลยของ P0 กับ N นั่นเลยนะครับ เพราะว่าเราลองนึกถึงภาพของเหมือนแผ่นอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยมันก็ต้องมีเวกเตอร์ที่พุ่งออกจากแผ่นนะครับซึ่งตั้งฉากกับมันเนี่ยได้แบบเดียวนะครับ อาจจะคนละทิศทางก็ไม่เป็นไรแต่ว่าโดยรวมแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็ถือว่าเป็น เวกเตอร์ที่ไปชี้ไปทางทิศทางเดียวกัน ไม่ว่าจะชี้ไปทางทิศขึ้นหรือทิศลงก็ตามนะครับ แต่ว่ามันก็ถือว่ามันขนานกันถูกไหมครับ ดังนั้นจริงๆแล้วเนี่ยไอ้เวกเตอร์ n เนี่ยอาจจะมีได้หลายแบบก็ได้ คืออาจจะมีได้หลายสมการแต่สุดท้ายแล้วมันก็ขนานกันอยู่ดีนะครับ คือสมมุติให้คน2คนมาเนี่ยให้มาชี้เวกเตอร์ n ก็อาจจะชี้คนละแบบแต่ว่าไม่ใช่ชี้คนละแบบหมายว่าคืออาจจะคำนวณได้คนละแบบ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเวกเตอร์ของ2คนเนี้ยก็จะขนานกันอยู่แล้ว ทีนี้สมการเนี่ยก็จะ ถูกสร้างขึ้นมาโดยการที่แบบว่าจุด p ใดๆกับ p0 เนี่ย เวกเตอร์ p0 p เนี่ยกับ n เนี่ยมันต้องตั้งฉากกัน เพราะว่าสมมุติว่าจุด p อยู่ตรงนี้นะครับกับ p แล้วก็ p0 อยู่ตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็เป็นอย่างนี้ แน่นอนว่าด้วยความที่ว่าอันนี้เป็นเวกเตอร์ตั้งฉากดังนั้น ไอตัวเวกเตอร์ที่ชี้มาเนี่ยมันก็ต้องตั้งฉากกับ เวกเตอร์บนระนาบนั้นนะครับ ซึ่งก็ derive ออกมาเป็นสมการได้ประมาณนี้ใช่ไหมครับ แต่ว่าส่วนใหญ่เราจะสนใจสมการในฟอร์มนี้มากกว่านะครับ ก็คือ ax บวก by บวก cz เท่ากับ d นะครับ แล้วก็โดยที่ d เนี่ยก็คือเป็น ax 0บวก by 0บวก cz 0นั่นเองนะครับ จุดสำคัญที่เราจะต้องแยกออกคืออันนี้พยายามเขียนเป็นสีๆเพื่อให้แยกให้ออกว่าโอเค มันมีอะไรบ้างนะครับ ก็อย่างอันนี้เนี่ยสีน้ำเงินก็คือเป็น องค์ประกอบของเรื่องจุดที่เส้นตรงนั้นผ่าน แล้วก็สีแดงเนี่ยคือบอกว่าเป็นเวกเตอร์ที่บอกทิศทางใช่ไหมครับ ก็พยายามแยกให้ออกนะครับว่าสมมุติว่าเรามีสมการในรูปแบบนี้เนี่ยไอ้สัมประสิทธิ์หน้าทีทั้งหลายเนี่ยมันก็จะเป็นเวกเตอร์บอกทิศทาง ส่วน x 0 y 0 z 0เนี่ยก็จะเป็นจุดที่เส้นตรงนั้นผ่านนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ตัวส่วนก็จะเป็น ตัวของเวกเตอร์ที่บอกทิศทาง แล้วก็ x 0 y 0 z 0เนี่ยก็จะเป็นจุดที่เส้นตรงนั้นผ่านพอดีนะครับ สำหรับระนาบก็ไม่ค่อยมีอะไรมากเพราะว่ามันก็ตรงตัวเลยว่าสัมประสิทธิ์หน้า x หน้า y หน้า z เนี่ยก็จะเป็นเวกเตอร์ตั้งฉากนะครับมาฟอร์มได้เลย ส่วนตัว d เนี่ยต้องระวังนิดนึงว่ามันคือ ax 0บวก by 0บวก cz 0นะครับ ก็เป็นตามนี้ ดังนั้นเราก็ในคลิปนี้เนี่ยจะเน้นไปที่การหาสมการมากกว่าของเส้นตรงกับระนาบเดี๋ยวในคลิปต่อไปเดี๋ยวจะมาดูความสัมพันธ์ระหว่างพวกเส้นตรงจุดกับระนาบนะครับแต่ว่าในคลิปนี้เอาแค่ตรงนี้ก่อน เพื่อกันความสับสน อย่างอันนี้เนี่ย เราจะหาสมการสมมาตรของเส้นตรงที่ผ่านจุดอันนี้และขนานกับเส้นตรงอันนี้นะครับ เรามาดูวัตถุดิบในการทำเส้นตรงนะครับแล้วก็กลับมาดูนิดนึง สีน้ำเงินกับสีแดงคือมีอะไรบ้างคือมีจุดที่เส้นตรงผ่านและมีเวกเตอร์บอกทิศทาง เราก็มาตีความโจทย์ว่าโอเคการจะสร้างสมการเนี่ยต้องมีจุดและต้องมีเวกเตอร์ เรามีจุดที่เส้นตรงนั้นผ่านหรือยังเรามีแล้วนะครับตรงนี้ เดี๋ยวไปเลยนะครับ เรามีจุดที่เส้นตรงนั้นผ่านแล้วคือสีน้ำเงินส่วนเจ้าสีแดงก็คือ เวกเตอร์เวกเตอร์จะมาจากไหนล่ะคือเวกเตอร์ใช่ไหมเวกเตอร์บอกทิศทางหาจากไหน จะหาจากไหน คำตอบก็คือจากตัวนี้นั่นเองก็คือที่เหลือเนี่ย ทำไมถึงหาจากตัวนี้ได้เพราะว่าการที่เขาบอกว่ามันขนานกับเส้นตรง L นะครับซึ่งเขาบอกสมการเส้นตรง L มาเรียบร้อยแล้ว แสดงว่าถ้ามันขนานกันแปลว่าเวกเตอร์จะต้องชี้ไปในทิศทาง ที่ในลักษณะที่ขนานกันหรือเวกเตอร์จะชี้ในทางทิศทางเดียวกันนั่นเอง ดังนั้นสิ่งที่สำคัญคือ 1 เราหาจุดได้แล้ว เราจะหาเวกเตอร์ของเส้นตรง L มาให้ได้นะครับ เรามี 2 วัตถุดิบนี้เราก็จะสามารถสร้างสมการได้โอเค นะแต่อันนี้เราดูนิดนึงว่าเขาถามอะไรสมการสมมาตร สมการสมมาตรเดี๋ยวขอไป Copy จากข้างบนนิดนึงนะครับเพื่อว่าจะได้สะดวกนิดนึง อันนี้คือสมการสมมาตร นะครับ Copy มาปึ๊บ คือจะต้องอยู่ในฟอร์มนี้นะครับ เดี๋ยวย่อนิดนึงณตอนนี้เนี่ยเรามี x 0และว่าก็คือ1นะครับ y 0ก็คือ0แล้วก็ z 0คือ2เอ้ยลบ2นะครับเหลือแค่ a b c นะครับโอเคแล้วก็มาหากัน แล้วก็บอกว่าเราจะมาหาเวกเตอร์ตัว a b c เราบอกว่าโอเค แล้วก็เริ่มวิธีทำเลยนะครับวิธีทำแล้วก็เริ่มเลย ก็บอกว่าเนื่องจาก อาจจะตั้งชื่อก่อนก็ได้ครับว่า เราก็เขียนโจทย์นิดนึงว่ากำหนดนะครับ L 1ก็ได้อาจจะใช้ L prime ก็ได้เป็น เส้นตรงนะครับที่ผ่านจุด ก็คือลอกมาเลยเนาะผ่านจุด P 0เวลาเขียนก็ละเอียดนิดนึงและขนาน กับก็ว่ากันไปนะครับ ปึ๊บอันนี้ขอละไว้นิดนึงก็คือเอาตัวนี้มาเติมเนาะโอเค อ่ะ แล้วก็รู้จุด P 0แล้วเราได้ว่า ดังนั้น เวกเตอร์ แสดงทิศทางเนี่ย ทิศทาง ของ L prime จะขนานกับ เวกเตอร์แสดงทิศทางของ L ซึ่งความจริงแล้วเนี่ยเราสามารถยืมเวกเตอร์แสดงทิศทางของ L เนี่ยมาใช้ได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องคิดอะไรมากก็ยืมเอามาใช้ได้เลย นะ เราบอกว่าโอเค จากสมการ เส้นตรงครับ L ที่เป็น 2x เท่ากับ1ลบ 4t นะครับ แล้วก็ y เท่ากับ3บวก t แล้วก็ z เท่ากับ2ลบ 3t เนี่ย แล้วก็ จัดรูปนิดนึงเราจะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยโอเคแล้วตรง มีตรงนี้โอเคแล้วตัวนี้โอเคแล้วฮะคำว่าโอเคแล้วคือมันจะต้องเป็น y เดี่ยวๆ z เดี่ยวๆแล้วก็แต่อันนี้ยังไม่ใช่ x เดี่ยวๆเนาะเพราะว่ามันเป็น 2x นะฮะ ก็บอกว่านั่นคือ ก็เป็น1ส่วน2ลบด้วย 2t นะครับแล้วก็ y กับ3บวก t แล้วก็ z เท่ากับ2ลบ 3t แล้วก็ได้วัตถุดิบครบแล้วก็คือตัวลบ2แล้วก็ตัว1เนาะตัว1แล้วก็ตัวลบ3โอเค เพราะว่าเพราะฉะนั้น เวกเตอร์ แสดงทิศทางของ L คือ แล้วก็บอกไปแล้วเป็นลบ2 1นะครับแล้วก็ลบ3นะฮะ2 1ลบ3เราบอกว่าโอเคเพราะฉะนั้น สมการ สมมาตรนะฮะ คือเราบอกได้เลยเนาะสมการสมมาตรของ L นะครับของ L prime คือ นะฮะ แล้วก็ดู structure นิดนึงก็เป็นตัวนี้เนาะ เรารู้ A เรารู้ B รู้ C แล้วโอเคแล้วก็เขียนเลยนะครับ แล้วก็ได้ว่าเป็น x ลบเดี๋ยวใช้ปากสี x นะครับ x 0ก็คือ1นะครับดูจากตัวนี้เนาะ x 0 1โอเค แล้วก็ส่วนด้วย a นะครับ a ก็คือลบ2จากตัวนี้เลย เท่ากับอุ้ย <laughs> เท่ากับครับ y ลบ y 0คือ3ส่วน1นะครับ เท่ากับ z เอ๊ะขอโทษครับขอโทษ y ลบ0เนาะ เมื่อกี้มองผิดไป y ลบ0นะครับแล้วก็ z ลบกับลบ2ส่วนลบ3เท่ากับ t นั่นเอง อันนี้คือสมการสมมาตรนะครับ จริงๆเราอาจจะไม่ต้องเขียน t ก็ได้นะจริงๆก็ไม่ต้องเขียน t ก็ได้ก็เขียนแค่นี้ก็รู้เรื่องแล้วนะครับก็ จัดรูปใหม่อีกนิดนึงก็อาจจะเป็นนั่นคือ อันนี้ก็ตอบได้เลยนะครับเห็นไหมฮะ ในเรื่องนี้อาจจะต้องจินตนาการรูปนิดนึงเนาะแบบว่าเวลาแล้วก็พยายามนึกว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญก่อนที่จะหาสมการ แบบคือเรื่องการหา สมการของเส้นตรงหรือระนาบเนี่ยมันเราต้องดูว่าอะไรคือส่วนสำคัญนะครับว่าอย่างเส้นตรงก็คือจุดที่ผ่านแล้วก็เวกเตอร์แสดงทิศทาง ระนาบก็คล้ายๆกันก็คือจะเป็นจุดกับเวกเตอร์ตั้งฉากใช่ไหมแล้วก็มาดูข้อต่อไปเลย ข้อต่อไป ต้องหาจุดกับเวกเตอร์ตั้งฉากให้เจอ ปัญหาคือเขาให้จุดมา3จุดเลยดังนั้น การเลือกจุดเนี่ยไม่ได้มีปัญหาหรอกเพราะว่าเลือกจุดไหนก็ได้ใช่ไหมครับดังนั้นเรามีจุดที่ผ่านแล้วเหลือแค่เวกเตอร์แสดงทิศทางแค่นั้นเอง นะครับทีนี้เรานึกภาพนิดนึงว่าไม่ใช่เวกเตอร์แสดงทิศทางเวกเตอร์ตั้งฉากนะครับ เวกเตอร์ตั้งฉากเนี่ยจะหาจากไหน เวกเตอร์ตั้งฉากเนี่ยอย่างที่เราทราบสมมติว่ามี P0 ตรงนี้ P1 ตรงนี้ P2 นี้ นะครับ สมมุตินะสมมุติอันนี้อาจจะไม่ได้วาดสเกลจริง P0 P1 P2 อย่างนี้ เราก็จะมีอะไรเอ่ยเราน่าจะมีตัวนี้เนาะ เวกเตอร์ตัวนี้2ตัวนี้ ค่ะคือจะได้เวกเตอร์ตั้งฉาก ของระนาบนี้ทำไงเอ่ย แน่นอนว่าเราคงต้องเอามา cross กันเนาะ คือเอาเวกเตอร์สีน้ำเงิน2ตัวนี้มา cross กันเพราะว่าการ cross กันจะได้เวกเตอร์ที่มันตั้งฉากนะครับ ก็คือตัว n นั่นเอง นะครับ อะไรอย่างนี้นะครับก็ เป็นส่วนที่สำคัญนะครับก็คือตอนนี้เรามี p0 แล้วก็คือจุดที่มันผ่านแล้วก็เวกเตอร์ n เนี่ยก็จะหาได้จากการที่การเอาเวกเตอร์บนระนาบเนี่ยมา cross กัน นะครับ เราค่อยๆวิเคราะห์ตามนี้นะครับก็คือ อย่างที่บอกคือเราหา p0 เจอแล้วเราจะหา n ยังไงแล้วก็มานั่งวิเคราะห์นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยการจะทำให้คล่องเนี่ยอาจจะต้องฝึกฝนผ่านโจทย์นะครับ ลองดูโจทย์แนว3มิติเนี่ยมันจะโจทย์ปริภูมิ3มิติมันจะเยอะหน่อยก็จริงๆอาจารย์เขาอาจจะเอามาออกไม่หมดหรอกครับ ก็จะเลือกมาบาง topic เท่านั้นเอง ที่อาจจะเอามาออกนะครับ อ่ะ พอเรามีรูปนี้ในหัวแล้วปุ๊บแล้วก็เขียนเลยก็บอกว่า อาจจะตั้งชื่ออะไรนะครับก็บอกว่า กำหนดนะครับ กำหนดระนาบชื่ออะไรดีครับกำหนด P แล้วกันนะครับ เป็นระนาบ ที่ผ่านจุด P0 P1 นะครับ และ P2 นะครับโอเค เรามีอันนี้แหละ ก็กำหนด P เป็นระนาบที่ผ่านจุด P0 คือ 1 2 3 P1 คือ2 ลบ 1 1 แล้วก็ P2 คือ 0 1 2 นะครับ เราบอกว่า แล้วก็เขียนว่าเรา แล้วก็และ n เป็นเวกเตอร์ตั้งฉากนะครับของระนาบ P เราบอกว่าเราได้ว่านะครับเราได้ว่า n เนี่ยนะมันจะตั้งฉากกับ p0 p1 และ n เนี่ยนะตั้งฉากกับ p0 p2 บอกว่าโอเคเพราะฉะนั้น n เนี่ยนะจะขนานกับ p0 p1 cross กับ p0 p2 ครับ ทีนี้อาจจะวงเล็บไว้นิดนึงว่าถ้า ตัวพวกนี้มัน cross กันแล้วมันไม่ใช่ศูนย์นะครับ จริงๆมัน cross กันได้ศูนย์ได้นะมันก็ไม่จำเป็นที่แบบว่ามันอาจจะ cross กันแล้วมันไม่ใช่ศูนย์ cross กันเป็นศูนย์ก็คือตอนที่มันอยู่ใน P0 P1 P2 เนี่ยดันไปอยู่ในเส้นตรงเดียวกันนะครับซึ่งถ้าเกิดเคสนั้นเนี่ยมันจะทำให้โจทย์มันไม่สมบูรณ์นะครับ ก็คือเราไม่สามารถหา ต้องกล่าวว่า เราอาจจะหาระนาบที่แท้จริงอาจจะไม่ได้นะครับเพราะว่าถ้า P0 P1 P2 อยู่บนเส้นตรงเดียวกันเนี่ยมันจะ เกิดระนาบได้หลายรูปแบบนะครับ แต่เขาถามมาขนาดนี้เขาแสดงว่ามันน่าจะไม่ใช่ศูนย์หรอกเนาะแต่ว่าเขียนไว้นิดนึงนะครับกันเหนียวไว้ก่อน เราบอกว่าP0 P1 cross P0 P2 เป็นเท่าไหร่เอ่ยตอนนี้ เราจะมาหาแล้ว เราจะมาหาแล้วว่า n P0 P1 cross P0 P2 เท่าไหร่เอ่ย เดี๋ยวเขียนนิดนึง ตัวนี้เป็น เดี๋ยวใช้สีแดงดีกว่าเนาะ โอเคตอนนี้นะครับ P0 P1 cross กับ P0 P2 P0 P1 แล้วก็คิดเลขออกมานะครับมันก็คือจริงๆแล้วมันก็คือการเอาจุดปลายนะครับลบจุดต้น แล้วก็ cross ด้วยจุดปลายเหมือนกัน ลบกับจุดต้น แล้วก็คิดออกมานะครับ P1 คือตัวนี้ P0 คือตัวนี้นะครับเราเอามาลบกัน ได้เลยนะครับ2ลบ1ได้1นะครับลบ1ลบ2ได้ลบ3 2โอเค p 2ลบ p 0ก็จะเป็นลบ1ลบ1แล้วก็ลบ1ครับ โอเคนะ จะเป็นประมาณนี้ แต่ขอเช็คเลขทีนะครับเดี๋ยวเผื่ออาจจะผิด โอเคนะโอเคได้แล้วก็ถูกแล้วอันนี้ถูกแล้วอีกอันหนึ่งก็ถูกแล้วเหมือนกันโอเคนะครับ โอเคทีนี้พอเอามา cross กันเนี่ยวิธีการหนึ่งคือเราใช้ matrix ใช่ไหมครับ ใช้ matrix ก็เป็น vector i vector j vector k แล้วก็ เขียนลงมาว่าเป็น1ลบ3ลบ2แล้วก็ลบ1ลบ1ลบ1นะครับ ซึ่งมันมีค่าเท่ากับลบ3ลบ2ลบ1ลบ1 i นะครับ แล้วก็บวกกับไม่ใช่บวกอันนี้ลบแหละ เป็น1ลบ2ลบ1ลบ1 j นะครับแล้วก็บวกกับ อีกนึงก็เป็น1ลบ3ลบ1ลบ1 k นะครับ ก็เป็นตามนี้ลบ3ลบ1อันนี้คิด determinant ออกมาก็จะเป็นเท่าไหร่ครับก็เป็น3ลบ2ก็เป็น i นะครับ แล้วก็อันนี้ j ล่ะลบ1ลบ2ก็เป็นนะครับลบ1ลบ1ลบ2ก็เป็นลบ3ใช่ไหมครับก็เป็นบวก 3j นะครับ แล้วก็อันสุดท้าย1คูณลบ1ก็เป็นลบ1แล้วก็ลบ3ก็จะเป็นลบ 4k นะครับ นะฮะ หรือก็คือเขียนเป็นเวกเตอร์ก็จะเป็น1 3แล้วก็ลบ4นั่นเองนะครับ ก็เป็นลักษณะนี้เดี๋ยวขอเช็คอีกรอบหนึ่งนะครับกันผิด นะครับ ก็ตัวนี้ก็ได้ตัวนี้โอเค อันนี้นี้ ฮะ3ลบ2ก็เป็น1นะครับแล้วอันนี้ก็ ลบ1 3ก็ ลบ อ๋อลบ1ลบ2นะครับก็จะเป็นลบ3โอเคได้ลบ1แล้วก็ลบ3เป็นลบ4โอเคถูกต้องแล้วครับ ก็เป็นตามนี้นะครับก็คือ เราบอกว่าเรา อาจจะเลือก ให้ n เท่ากับ ใช่อาจจะมันไม่ดีเราสามารถเลือกให้ n เท่ากับ p0 p1 แล้วก็ cross กับ p0 p2 ได้ ดังนั้น สมการระนาบนะครับสมการระนาบ คือ นะครับ ก็ ว่ากันไปนะครับก็คือเป็น ax ก็คือ1นะครับคูณกับ x บวก3คูณกับ y นะครับบวกกับลบ4คูณกับ z นะครับ ซึ่งนะครับ d คืออะไรครับก็คือเอา1มาคูณกับ x 0กลับไปดู x 0นะครับ x 0เราเลือกเป็น เลือกจุดไหนก็ได้นะที่จริงเนี่ยเลือกจุดนี้จุดนี้จุดนี้ก็ไม่ได้ผิดอะไรอ่ะแต่จะเลือก p 0ละกันเพื่อความง่ายก็คือเป็น x 0เป็น1 x y 0เป็น2แล้วก็ z 0เป็น3นะครับ ก็จะเป็น ตามนี้เลยก็1นะครับบวกกับ เพื่อให้รู้ว่าอันไหนเป็นอันไหนเนาะก็คืออันนี้ นะครับอันเดียวกัน นะครับแล้วก็อันนี้ อันเดียวกันแล้วก็ลบ4ลบ4แล้วก็อันนี้อันเดียวกันนะครับส่วน1 2 3เนี่ยก็เอามาจากด้านบนนะครับที่ผ่านจุด p0 นั่นเอง นะครับ ซึ่งก็คิดออกมาปุ๊บก็ได้เป็น x บวก 3y ลบ 4z เท่ากับตัวนี้คิดเลขมาปุ๊บเป็น1บวก6ลบ12 1บวก6ลบ12ลบ5นะครับ โอเคก็อันนี้เป็นสมการระนาบที่ต้องการนะครับสมการระนาบของ L ของ P ครับ คือ โอเคก็ได้ตามนี้เลยนะครับ จริงๆแล้วพอเราได้คำตอบมาเนี่ยเราอาจจะลองเช็คดูก่อนนะว่าตรงจริงหรือเปล่านะฮะแล้วก็ลองเอาจุดพวกนี้มาแทนนะ0 1 2 2ลบ1 1เนี่ยลองเอามาแทนดู อย่างนี้0 1 2นะครับ0 1 2ก็เพราะว่าก็จริงนะก็เป็นลบ5จริง หรืออีกอันหนึงก็คือ2ลบ1 1นะครับแล้วก็ลองเอามาแทนดู2ลบ3ก็จริงนะครับลบ5จริงเพราะฉะนั้นก็เป็นคำตอบนะครับก็ สามารถเช็คได้นะครับ ก็สุดท้ายแล้วก็ในคลิปนี้ก็จะจบลงตรงนี้ครับก็ฝากไว้แค่ว่า เวลาจะดูสมการอะไรก็ตามเนี่ยขอให้องค์ประกอบมันให้ครบนะครับหาทีละองค์ประกอบหาจุดแล้วก็หาเวกเตอร์นะครับที่สำคัญแค่นั้นพอนะครับก็ ถ้าเราจับหลักตรงนี้ได้แล้วเนี่ย การทำอย่างอื่นเนี่ยมันก็จะง่ายแล้วว่าสมการเวลาเจอแบบให้หาสมการอันนี้เดี๋ยวเรา จับหลักจากแค่จุดกับเวกเตอร์เนี่ยมันก็จะง่ายแล้ว นะครับ โอเคก็แค่นี้ครับผม